สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส. นะคะ วันนี้นะคะเราก็เตรียมตัวจะไปประดับผ้านะคะ ที่อำเภอวานรนะคะ ค่ะ เราก็กำลังรอกลุ่มแม่บ้านอยู่นะคะ
ก็กลางอะไรนี่นะ แล้วก็กลางคือกัน แต่ละวัน
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปประดับผ้าที่วานรนะคะ เราก็เอาของมาส่งป้าแตนก่อนนะคะ ดางแมงมุมนะคะ หรือโมบายนะคะ ที่นิดยืมไปใส่กฐินนะคะ ก็มาส่งนะคะ ก็วันนี้รีบมากเลยนะคะ เพราะว่านัดท่านไว้ 2 โมงครึ่งนะคะ ค่ะ นัดทางวัดไว้ว่า 2 โมงครึ่งนะคะ ก็รีบเหมือนกันนะคะ ว่ากลัวจะให้เสร็จวันนี้วันเดียวนะคะ แต่ถ้าไปสายก็คงจะมืดนะคะ นี่ก็รีบอยู่นะคะ เอาของมาส่งป้าแตนแล้วก็จะรีบไปประดับผ้านะคะ ที่วานรก็รีบๆ รีบหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ฉุกละหุกนะคะ ก็รอนางรำนะคะ รอคนนั้นรอคนนี้นะคะ หลายคนนะคะ เพื่อจะเสร็จภารกิจนะคะเนาะ ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเอา หลังจากที่เอาดางแมงมุมมาส่งป้าแตนแล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปที่วานรนะคะ ค่ะ นี่ก็เอาข้าวมาฝากป้าด้วยนะคะ นิดเพิ่งสีนะคะ ไม่ได้ลองหุงหรอกค่ะ ก็ลองดูนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ เราก็ถึงวัดแล้วนะคะ ก็ไม่สายเท่าไหร่นะคะ 3 โมงเกือบครึ่งนะคะ นัดเวลา 2 โมงครึ่งนะคะ
มาครับ
ไปจะพาไปทางเรือ เอาคือว่าเปิดให้แน่ เปิดตาให้แม่แน่
เป็นอากาศเลยดิ เดี๋ยวจะพาไปครับ
ถึงแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
เอามาคุยงานกับเพื่อนนี่
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับ ครับ ตัวบันไดนี่ตาบอกขึ้นมาบ่บันไดนี่ บันไดขึ้นมาอยู่บ่
เอาไปไหนคะ ค่ะ นี่ก็จะรับงานนะคะ สั่งงาน
ใช่เนาะ
มันย้อยไปนี่ตามเสานะ
อันนี้ที่นี่เลย
เออ
ไปสุดๆ เลยมันบอก
สุดเลยไปทางไหน
อ๋อ เอาบันไดมาคะลุง เอาบันไดขึ้นมาแล้วกัน
เออ ครับ ครับ เอาไป
จะถ่ายอยู่บ่
เออ มีทางงานอยู่
อ๋อ
นั่งมานั่งอยู่ไปเลย
ใส่ผ้าในฝั่งเดียวเลยเนาะ
ตักก็เอานี่แบกมานี่ แบกมานี่ ไม้นึ่งอยู่พออยู่ ตามไม้เขาขายกันอยู่แล้ว
ถ้าเอาฝั่งเดียวพอลูก
อ๋ออยู่ว่าหมักอันตั้งอยู่
ผมก็เอาประดับฟ้า
พ่อถ้าเอา
เอาข้างล่าง
ถ้าเอาฝั่งเดียวเราพี่
เออข้างล่าง
มาถึงนี้ก็มาไหว้พระนะคะ ศาลาโรงฉันหลวงตาแตงอ่อนนะคะ กัลยาณธรรมโมนะ ค่ะ กราบพระเสร็จแล้วเราก็จะลงไปดูงานนะคะ รับงานนะคะ ศาลา นี่ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะศาลานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะนี่ ครั้งแรกที่นิดเข้ามานะคะ แต่ว่านิดมากับพี่ชายแต่ว่าไม่ได้เข้ามาในวัดนะคะ พี่ชายนิดก็จะมาบ่อยนะคะ ค่ะ พี่ชายนิดก็จะมาบ่อยนะคะ วัดนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เข้ามานะคะ มากับพี่ชายก็พี่ชายก็จะลงแค่หน้าวัดนะคะ พี่ชายบอกว่าวัดหลวงตาแตงอ่อนนะคะ ค่ะ แต่ว่าชื่อวัดที่หน้าป้าย ค่ะ แต่ชื่อป้ายนะคะ วัดนิเวศวนารามนะคะ แต่ว่าพี่ชายนี่ก็จะเรียกแต่วัดหลวงตาแตงอ่อนหลวงตาแตงอ่อนนี่ก็เข้าใจว่าชื่อป้ายจะเป็นวัดหลวงตาแตงอ่อนไม่ใช่นะคะ วัดนิเวศวนารามนะคะ สาธุสาธุค่ะ มาถึงเราก็จะประดับผ้านะคะ
ป้าดอง
เอาคนเลย ป้าเขาไป
มันสิง่ายในหมองแบกผ่าแล้วก็ว่าผ่า
ก็จะ
เอาเก้าอี้ขึ้นมาจะตรง
ไม่เป็นไรเอาผ้าอ้อมข้างนอก
ขาวข้างนอกผ่าแดงไปข้างนอกจะผ่า เพราะว่ามันที่สองไปผ่า
เอาขาวอยู่เทิงสีแดงอยู่ใต้
ไว้ข้างนอก
ไว้ข้างนอกด้วยเพราะว่าห่อนะข้างนอก เอาสิยากยังไปแดงเขาก็เอาหน้าไปไว้สุดท้ายเขาก็ไล่พามาลวกมันจะบ่ได้ไปซ่อน
เออเอาไปพูดไล่ออกมาเลยไล่ไปเรื่อยๆเลย ได้อยู่ เพราะแต่พวกเสาเนี่ยเขาต้องข้ามพวกเสาเลยต้องเอาข้ามข้ามพวกเสา
เออเขาถามหาว่าเขาจะ เพราะความหมายน่ะ เขาไล่แล้วเขาเป็นยาวๆเลยเลยบอก
เพราะเอาข้ามข้ามไปเลย ง่ายกว่ากัน
แต่แกนี่ได้ยังบอก มันจะบริโยคพาเนี่ย เพราะว่าไล่ก็เราจะยกเขาจะรักเขาอะไร
ได้อยู่
ก็จะเริ่มมาทางบนศาลาก่อนนะคะ นี่ก็ไล่ภาพไปเรียบร้อยแล้วนะคะแม่นบอกแค่เอาบน
จะกี่บุโตนะ
ต้องเลยต้องเลย
ที่กระทาย เป็นงานของเรา
อืม
ที่เทิงเลยนะ พยาบาลแบบมา แล้วก็สีน้ำเสือแบบนี้นะ ป้าขาว
มีสีเหลืองบ่
รอพานี่เรียนงามเลยเจ๊
มีสีเหลืองยังสีเหลือง
ผู้สีงามค่ะมันจะตัวกล่องขึ้น วันของข้าเลย มัน ไปเฮ็ด อันนี้เฮ็ดกับหลังเลยเนาะเนาะ ไอ้เฮ็ดกับ
บอน มันก็บ่คักทำเฮามัดอันนั้นเนาะมันเป็นแต่อันนั้นละแยงเจ้าระวังให้เจ้านะ ให้เก้าอี้อยู่ เออยัน พอแล้วคือหนักอยู่อันเจ้ายืนอยู่
มันบ่ได้เป็น นอกจากเอาหามือกัน
ไอ้ ไอ้ยกเจ้าบ่ชุ่มชามคือค่อย เอาที่เทิง ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วจะมา อัปเดตให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
ตีอันนี้ตีออกไปเลย
ตีออก
ขยายออกทางคุณนะดึงออก
ไปได้บ้านเลย